คอยพี่อยู่ที่เมืองกาญคอยนับเดือนนับวัน จนผ่านมาแล้วเป็นปี ลืมสัญญาเสียแล้วละสิ คำพูดแต่ก่อนนี้ พี่บอกจะมาหา คอยพี่อยู่ริมน้ำแคว ที่เราต้องล่องแพ ที่ชวนชมนกตกปลา ยังฝังใจทุกวันเรื่อยมา คนบ้านนอกคอกนา นั่งน้ำตาตกใน คนบางกอกมาหลอกให้เราเคลิ้มฝัน มาให้ความหวังอนาคตอันสดใส แต่พอสุดท้ายพี่ไม่เหลือเยื่อใย เพียงแค่ผ่านเลยไป นี่นะหรือใจ คน คอยพี่อยู่ที่เมืองกาญคอยมานานแสนนาน ทรมาน
ดี คำที่สองสบายดี สามขอบคุณ
อ่าค่ะ
สี่ขอโทษ
แล้ว
ห้าชื่อ หกชื่อเล่น
เหมือนอันนี้เหมือนตัวคนนะเหมือนตัวคนแล้วก็แบบเล่นๆอย่างเงี้ย
เจ็ดนามสกุล แปดคนหูหนวก เก้าคนหูตึง 10คน หูดี 11ใช่ 12พบกันใหม่ 13ไม่เป็นไร 14เรียน 15จำ 16โชคดี เชิญชวน นักท่องเที่ยว และประชาชน ชมการ แข่งขัน กีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 48 และกีฬาคนพิการ แห่งชาติ ครั้งที่ 38 ณ จังหวัดกาญจนบุรี ในห้วงเดือนสิงหา และเดือนกันยายน 2566 ณ จังหวัดกาญจนบุรี